สวัสดีครับ เรื่องที่ผมจะพูดในวันนี้ก็ ทำให้นึกถึงเพื่อน คนหนึ่งนะฮะเกือบจะสองปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ย ได้ประสบเหตุในเรื่องของ ภาวะหัวใจขาดเลือดนะครับ ก็ประมาณสักตีสี่ตีห้านะครับ ก็มีอาการแล้วก็ทำให้เสียชีวิตไปนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเศร้านะครับ ก็คือไปไม่ทันได้ล่ำลากันนะครับ เรื่องในวันนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับ ก็ขออุทิศส่วนกุศลให้กับเพื่อนผมคนนั้นด้วยนะฮะ นั่นก็คือเรื่องของ ภาวะหัวใจขาดเลือดนะครับ โดย ทั่วไปเนี่ย เลือดเราจะมีสารต่างๆมากมายนะครับ ซึ่ง ไอตัวที่มันบั่นทอนสุขภาพก็มีตั้งแต่ น้ำตาลนะฮะไขมันนะครับ แล้วก็ความเค็มเนาะ หวานมันเค็ม นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยในเรื่องของไขมันเนี่ย มันจะทำให้ มีการอักเสบของหลอดเลือดนะครับ ทำให้หลอดเลือดมีความหนา นะฮะ ทำให้หลอดเลือดมีความหนาแล้วก็ มีการอุดตัน ในหลอดเลือดเล็กๆนะครับ ในปัจจุบันนี้เขาก็ประยุกต์เอาว่า ลองหาหลอดเลือดที่มาเป็นตัวแทนในการ ตรวจดูเหมือนกับเรามาเอ็กซเรย์หรือว่ามาอุลตราซาวด์ในของหลอดเลือดนะครับ ที่นิยมกันก็คือหลอดเลือดบริเวณลำคอนะฮะ ซึ่ง ก็มีวิธีการตรวจโดยการใช้ เครื่องเหมือนเครื่องเอ็กซเรย์นี่แหละครับ เครื่องอุลตราซาวด์ เขาเรียกว่า ซี ไอ เอ็ม ที นะฮะ ซี ไอ เอ็ม ที เนี่ยจะตรวจความหนาของหลอดเลือด แล้วก็ คาดคะเนนะครับ คาดคะเนว่าถ้ามันมีประมาณนี้จะมีความเสี่ยงเท่าไหร่ ถ้าหนาขึ้นหนาขึ้น ถ้าหนาตามช่วงอายุคุณอยู่ในช่วงไหนนะครับ อย่างวันที่ผ่านมานี่ผมก็ไปตรวจมาก็ปรากฏว่าก็พอใช้ได้นะครับ มีความเสี่ยงอยู่ในสิบปีข้างหน้าก็ มีความเสี่ยงอยู่ในระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นั่นหมายความว่า ถ้าเรา ปฏิบัติตัวนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้ดีใจนะเสี่ยงน้อย แต่ถ้าเราปฏิบัติตัวสม่ำเสมอนะครับ งดอาหารหวานมันเค็มนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ย เราก็จะอยู่ประมาณนี้ นั่นก็คือ อ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คนอย่างเราเนี่ย เก้าสิบสอง คนเนี่ย ไม่เป็นอะไรนะครับ แต่อาจจะมีแค่ แปด คนที่โชคร้ายนะ มีอาการทางด้านหัวใจที่จะอาจจะมีการอุดตันหรือ อา อาจจะไม่ถึงกับเสียชีวิตนะครับ เพราะว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนะครับ ก็ถ้าคำนวณก็ อีกสิบปีก็สบายใจนะครับ แต่สำหรับท่านที่ต้องการจะตรวจนะครับ อันนี้โฆษณาให้โรงพยาบาลนิดหน่อยนะครับ เพียงเพียงแค่ท่านบอกว่า ฟัง อของผมนะฮะเภสัชกรไพบูลย์นะครับ ท่านก็จะได้รับส่วนลดทันทีนะฮะจาก หนึ่งพันห้าร้อย ก็เหลือห้าร้อยบาทนะ อันนี้ลดกันเห็นๆเลยนะฮะเพื่อความสบายใจในอีกสิบปีข้างหน้ามันคุ้มมากนะครับ อันนี้ได้ปฏิบัติตัว เอ๊ะบางท่านเนี่ย จะยังไงดีอ๋อมาเที่ยวทะเลก็มาแวะที่โรงพยาบาลได้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงก็ติดต่อมานะฮะจะบอกเส้นทางให้นะครับมาตรวจแค่ห้านาทีแต่สบายใจไปสิบปีนี่ผมว่าน่าสนมาก นะครับ สำหรับวันนี้ ขอลากันก่อน ไว้แค่นี้สวัสดีครับ
ภาพถ่ายจดหมายของเธอที่มี ขอส่งคืนคนดีรับรองไม่มีอะไรเสียหาย หลังภาพเลอะเลือน เปรียบเหมือนลายเซ็นตกไป ฉันจูบน้ำตาฉันไหลโกนอภัยเธอนะวันตา นี่แหละเป็นฉบับสุดท้าย จะไม่ขอวุ่นวายตามสบายเถิดนงเท่านา ไม่